โยก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Kamakiri Vistamp นั่นเองนะครับผมซึ่งคำว่าคามาคิริในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นชื่อของตั๊กแตนชนิดหนึ่งซึ่งมันก็คือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองซึ่ง Vistamp ชิ้นนี้ก็จะเป็น Vistamp ที่มีพลังของคามาคิริหรือตั๊กแตนตำข้าวกักเก็บเอาไว้อยู่นั่นเองนะฮะเมื่อมาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ได้ใช้ Vistamp ชิ้นนี้แล้วล่ะก็เขาก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ KAMAKIRI GENOME นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เหมือนกับทุกทีนะฮะนอกจากที่จะมีพลังของคามาคิริหรือตั๊กแตนตำข้าวเก็บเอาไว้แล้วเนี่ยเจ้า Vistamp ชิ้นนี้ก็ยังได้มีการนำเอาดีไซน์ของมาสค์ไรเดอร์ ไกมุมาเป็น ref ให้กับร่างของ KAMAKIRI GENOME ของมาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์นี้นั่นเองซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ร่างนี้ถึงมีส่วนที่ช่างละม้ายคล้ายคลึงกับมาสค์ไรเดอร์ ไกมุเสียนี่กระไรนะครับผม ก็สำหรับ Vistamp ชิ้นนี้นะฮะก็จะมีโทนสีที่เป็นสีส้มตัดกับสีน้ำเงินซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคู่โทนสีที่บ่งบอกลักษณะเด่นๆของมาสค์ไรเดอร์ ไกมุได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองตรงด้านหน้าของ Vistamp นะฮะก็จะมีภาพของคามาคิริหรือตั๊กแตนตำข้าวสลักเอาไว้อยู่ตรงชิ้นส่วนสีส้มนั่นเองแล้วเมื่อเราดูตรงชิ้นส่วน part ใสที่เป็นสีน้ำเงินดีๆแล้วล่ะก็ตรงด้านหลังของตัวคามาคิรินั้นจะแอบมีใบหน้าของมาสค์ไรเดอร์ ไกมุสลักเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับผม Here we go!
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ DX Kamakiri Vistamp ชิ้นนี้นั่นเอง ก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ก็สำหรับผมนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Vistamp ที่มีแสงไฟสอดส่องออกมาได้แบบสวยสดงดงามมากกันเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทั้งเสียงแปลงร่างแล้วก็เสียงใช้ท่าไม้ตายต่างๆ ก็ต้องบอกว่าช่างให้อารมณ์คล้ายกับละครคาบุกิหรือออกแนวของธีมซามูไรญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีเลย ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดูลงตัว แล้วเข้ากับธีมของมาสค์ไรเดอร์ ไกมุได้ดีจริงๆนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นเนี่ย ก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม เอาล่ะฮะสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันจ้า